สวัสดีนะครับ ค่ำคืนวันนี้มีฟุตบอลเนชั่นส์ลีกของยุโรปรอบรองชนะเลิศเตะกันอีกคู่หนึ่ง สเปนเล่นกับอิตาลีสองทีมนี้ใกล้เคียงกันมากเลยครับ ซึ่งเตะกันสนามเป็นกลางไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเมื่อวานนี้ฮอลแลนด์เสมอใน เก้าสิบ นาทีแล้วไปแพ้ต่อเวลานะครับ ผู้ชนะของค่ำคืนวันนี้จะได้เข้าชิงกับโครเอเชีย ฟุตบอลเก๋า ฟุตบอลที่มีตัวประสบการณ์สูงต้องอิตาลี นักเตะใหม่สายเลือดใหม่สดห้าวต้องสเปนแต่ว่าสเปนเนี่ยนะครับก็มี ผลงานที่ไม่ได้ว่าดีเหมือนสเปนยุคก่อน อิตาลีเองนะครับที่ผ่านมานี่โอ้โหหลายๆทีมผิดหวังมาตลอดนะครับสามสโมสรเข้าชิงบอลถ้วยยุโรปแพ้หมดนัดชิง ทีมเยาวชนอายุไม่เกินยี่สิบปีแพ้นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกเยาวชนอีกโอ้โหเที่ยวนี้ทีมชุดใหญ่หวังจะกู้หน้าเรียก รอยยิ้มเรียกศรัทธาคืนมาบ้างผมคิดว่าอิตาลีวิ่งสู้ฟัดแพ้ยากครับ เก้าสิบนาทีเนี่ยอิตาลีได้ลุ้นสองหน้าครับตั้งแต่เสมอ ไปจนไปจนถึงพลิกเอาชนะได้เลยนะครับผมคิดว่าอิตาลีมีโอกาสได้เข้าชิงครับ